ได้แล้วไอ้วอโอ้ยหลังพี่หลังมันหลังหลัง
เตอร์ พยายามมาชิดเตอร์
โอ้ยวะ
อ้าว
น้องหนึ่ง
เตอร์ตัวเดียวมันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่
แป๊บไอ้ระเบิด
ระเบิด
เหลือตัวนึงเหรอ
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วก็สองตัว สวัสดีคนดูคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming เก็บ Free Fire
ตัวนี้ครับลิขสิทธิ์แท้มาแล้วในร้านค้ากล่องบูย่านะครับ นี่มาสคอตทีมชาติบราซิล 18 พฤศจิกายนถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ กล่องละ 99 เพชร
นะครับนะครับนะครับ
เตอร์ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงนี่ ปิ้งมารูปนี้เลยสุ่มมาเรียบร้อย
ตัวเกมมันอาจตลกนิดนึงแต่เข้าไปในเกมหมด
ได้แต่กางเกงมานะครับ เตอร์สุ่มได้แต่กางเกงมาก็ได้กางเกงกับเสื้อมานะครับ
แต่วันนี้เรามากับพี่
ไข่ต้ม
นั่นเองครับ
อ้าวไปโดนแรงกัน
ผมไม่วางอันนี้ดีกว่าผมจะไปวางที่ทุกคนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เอ้ยจะได้ MVP เอ้ยไม่ใช่ MVP ดิ
รับหนึ่ง ทับบอร์ด ได้ทับบอร์ด ของผม
คนนี้คือใครเนี่ย เอ้ยแต่เรื่องเหมือนเราเลย
เสื้อขาวเหมือนกันเลยนี่
เฮด T2N เอ้ย T2N T2N
อ่ะเดี๋ยววางให้อีกอันนึงแล้วกันนี่
หมอ
เฮ้ยอย่าไปกลัวแล้วก็มีสองคนโอ้โหนี่มันไม่ใช่สองคนแล้ว
สองตีตีสองตีอู้ T2N ข้ามแล้วสองตัว
โอ้ยสองตี้ไว้ไม่ใช่สองคนสี่คน หาปืนก่อนครับ
สองตีเลย
นี่ดูชุดมัดคอต
เห็นหาเป็นอย่างแรก
ได้กางเกงมานะครับ
ยายมาซันเอ้ยได้ทอมสันได้ทอมมี่กับปืนได้ปืนอะไรก็ไม่รู้
ที่ได้ XF8 กับลูกซองยาว
โอเค
แล้วก็เหรียญอีก6เหรียญ ดาวไว้เด้อ
น็
ตรงไหนอ่ะ
อกแล้วมันหนีไปตรงนู้นน่ะตรงโรงเก็บเครื่องบินน่ะเอาจะไปกดโค้งนู่นทำไมเนี่ยก็ยังดีนี่ยังวิ่งเร็ว
อ๋อเจอละเจอละ แตก
สวย
เฮ้ยเจอเจอเจอ โคโน่เตอร์
ไม่วะ
โอ้ปืนแรงว่ะ เจ็บมากเลย
มันมี
ไปก่อนพี่ไม่ไหวว่ะเตอร์พี่ก่อนหนึ่ง สองเมตรพี่ตายได้นั้นน่ะมัน SKS หรือปืนอะไรไม่รู้
ให้ SKS โดนสองไม่ตายอ่ะ มันบวกกันอยู่
ได้พี่ก่อนหนึ่ง
มันหนีไปบวกกันน่ะพี่
ฟาร์มของก่อนเฮ้ยแกนเอสด้วยเตอร์
อะไรคือเค
แก
มันไปชุบกันแล้วน่ะ เพื่อนกำลังไปชุบกัน
แคนไอซีแม็กเตอร์
เฮ้ยปัดทุกคนตอนนี้เจอเคนไอซีใครเจอ เจอเคซีแม็ก
ไอซีแม็กเหรอ
ใช่
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ปกป้อง
ชุดมาสคอตทีมชาติบราซิล
พี่ปกป้อง
อยู่นะครับ
แป้งเกงกับหางมานะ
ใช่
หางให้ดูหน่อย
อยู่
นี่ โอเค ไป
ไว้จะตัด
เอาแค่นี้พอ
เตอร์หมดไปกี่บาทอะเตอร์
ไม่ถึงอะไร
400 เพชร
400เพชร400เพชร
ได้เสื้อมา 2 ตัว
โอ้โหพี่ต้องหมดพันเพชรหรือเปล่าถึงได้ครบชุดอะ
โอ้พี่
เออเอาแค่นี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมสุ่มทีละกล่องอะ พอพี่รีบๆขึ้นเถอะเดี๋ยวตี้มันก็เมาโอ้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตายนะ ไปเปล่า
อุ้ย เต็ม
ไป
โอ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถพี่มีคนขับรถหลบก่อน พี่
เหี้ยพี่พูดเดินลงไป
สองคนสองคน เอามัน
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อีกตัวช่วยกัน
โซมาเต้
หมด
โอเคคนรู้ตัวเยี่ยม
แค่นี้เตอร์แค่นี้ตายแค่นี้ตายเตอร์
เฮ้ยป้ายิงเคซีเมตรได้
เนาะ
เคเอสอะ
พี่ยิงได้ตัวสุดท้ายเลย
ไม่ใช่พี่ยิงแต่ตัวนี้ผมยิงเนี่ยตัวนี้กับของนี่น่ะ
พี่เพราะว่ามันตัวสุดท้าย พี่ยิงได้
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ตุ้ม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 แล้วเตอร์เห็นเปิดจุดยังเห็นเปิดจุดเอามันบวกกันละขอหลอยหน่อยละกัน
ไหนยังไม่เห็นมีตัวเลย
เตอร์รอดูดิตุ้ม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 มาพี่จะเข้า
รอด้วยอยากได้หัว
เดี๋ยวหนึ่ง อ่ะเตอร์เห็นหรือยัง
นี่ได้แล้วไอ้วอโอ้ยหลังพี่หลังมันหลังหลัง
เตอร์ ระยะไปชิดเตอร์
โอ้ยหัว
อ้าว
น้องหนึ่ง
เตอร์ตัวเดียวมันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่
แตกเฮ้ยระเบิด
ระเบิด
เหลือตัวนึงเหรอ
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วก็สองตัวโอ้ยเป็นไงล่ะโดนยิงซะ
คมจัดมาเล่นอูซี่รุ่นหัว เตอร์อูซี่ทำไมมันแรงจังอะเตอร์รุ่นหัวอย่างเดียวเลย
ก็มันรัวไงแถมมันแรงด้วย
ระวังอย่าวิ่งไปตรงๆอุ้ยโดนระเบิด 159
เฮ้ย มันอยู่ทางนี้
ระเบิดมาเตอร์ระเบิดมา
เฮ้ยระเบิดโอ๊ย
อุ้ย พี่ก็โยนระเบิดโดน54เตอร์มีตัวมาชาร์จ เอาก่อน สวยเตอร์ระวัง
อีกทีนึง
เตอร์
แตก
สวย
ชุบชุบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหมันยิง
เฮ้ยบัก
บักอะไร
หน้าต่างเตอร์มานี่เตอร์มานี่เตอร์มานี่ เตอร์ลองกระโดดหน้าต่างมันจะดูพี่ดูพี่นี่ดู
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เกิดดาวเกิดดาวหน้าพี่กระโดดเตอร์ดูพี่
ใช่ เห็นแล้วเร็ว
ดาวหนึ่ง
เอ้ามันยิงผมหลังยิงไม่น่าทันหรอกสวย โอ้ตัวนี้มันเห็นผมอ่ะไว้วอยเยอะนะ
ไม่มีตัว
คนเหรอ
แต่
ขอคิวมั่งเลยมันยังไม่ได้คิวเลยนะ
พี่หมูหรือเปล่า
ไอ้เจ้าคน น็อกเอาเร็ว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  ระวังเอฟโซนนะพี่โดนระเบิด เฮ้ย เฮ้ยมันวับ อูตัวเดียวก็ยิงยังไม่ได้เนี่ย
เอา
ได้หรอ โอ้ตัวเดียว
โอ้นึกว่าที่เดียวกันแท้ๆมันไม่ใช่ที่เดียวกันสิ
โอ้พี่ ตัวเดียวผมหาไม่เจอเนี่ย ผมขอหน่อย เอ้า ทำไมมันยืนนิ่งๆให้ยิงเลยอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ย
พี่เล่นสเต็ปไงไม่รู้ไง พี่เล่นผิวจัดเลยเตอร์
ไหนพี่บอกว่าพี่เล่นเกมไม่ออกทำไมพี่ยังเล่นออกเลยอ่ะ
พี่เริ่มเล่นบอกแล้วนะ
มา ผมจะเล่นยิงหัวแล้วมา
แต่มีตั้งทีหนึ่งแล้วก็เตอร์
ผมที่หนึ่งแล้วพี่ได้กี่คิวผมไม่ได้เปลี่ยนคิวเองผมได้แค่2 คิวเอง
พี่ได้ห้า
ที่เหลือขอนะ
เกิน
โอ๊ย ขอแตกหนึ่ง
ไป
จ่ายหัวให้หน่อย มันโดนยิงหัวไปแล้ว
จะตาย จะตายเตอร์ตัวที่เตอร์ยิงอ่ะ
แตกหนึ่ง
ระเบิดไม่เข้าเลย
พี่ยิงใครอ่ะ
ตรงนี้เต็มเลย
ผมกำลังต่อตัวที่มันกำลังว่ายน้ำไปอยู่เนี่ย พยายามต่อมันอยู่ตัวเดียวเนี่ย ไม่ตายอ่ะ
โอ๊ยเจอแล้ว
พี่อย่าดาวนะ ถ้าพี่ดาวจบเลยนะ เออยังดีหนีทัน ไประวัง
แตกเกิด
สวย นอนหัวไปดิ นี่ ปุ๊บโอเค แตก
ที่หนึ่งครับสำเร็จ ภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมเตอร์